สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ เวฟ110ไอสตาร์ทมือบังลมใหญ่ท่อลอดตัวนี้ 27,900 รวมโอนครับ 279 รวมโอน สวยๆเลย เครื่องนิ่มเงียบ เดิมๆนะครับ สีมีซีดนิดๆบางจุดนะ ครับผม หาใช้งานครับ 279 รวมโอน สตาร์ทมือ รับประกันตัวเครื่องให้ ราคานี้รวมโอน ทะเบียนพรบต่อให้ครบนะครับ จิ้ม นิ่มๆเลย FC ท่านใดหาเวฟไอไว้ใช้งานซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ได้ครับ 279 รวมโอน โทรติดต่อได้ 084 600 5813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ